สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้มาประกอบมอเตอร์ครับ
อัดแล้วบ่
อันแล้ว
จริงนะ ที่ประกอบมอเตอร์พูดผิดอีกแล้ว
โอ้ แท่นปั๊มครับแท่นปั๊ม
ประกอบแท่นปั๊ม ประกอบมอเตอร์ อย่าเพิ่งเขินวะ
เชิญครับ ไม่เคยถ่ายตัวเองสักทีพี่น้อง
เคยถ่ายแต่คนอื่น
อ๋อล้มมัน
เคยถ่ายแต่คนอื่นวะ
เคยถ่ายแต่คนอื่นครับ
ได้ข้างล่างใส่สักสองตัวเลย เมื่อคืนวันนั้นมัน เวนผมหาไม่ได้ผมก็เลยไปเก็บเวนใหญ่มาใส่
ว้า อ๋อ
ตอนคืนทำคนเดียวนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเอ้ย เพิ่งจะเปิดเอง
<laughs> อยากจะนับ
เมื่อกี้เคี้ยวไว้จะมาบอกไอ้เฮงให้ผมมานี่ไอ้อะไรนะกลางไอ้ผูกเลให้
โอ้ ลูกไปให้
ยอมเลย
ไม่ต้องผูกแน่นนะ
ตกมาตึ๊บเลย
ให้ตกมาตึบ
นะพี่นะ
นั่นแหละ เดี๋ยวพี่รอถ่ายคลิป
เราต้องจัดฉากให้มันดีๆเลยนะ
<laughs>
ผมไปซื้อแหวนมามันเมามา แหวนกระจักก็มีนะ
นะ ขายเป็นกิโลป่ะ
ขายเป็นกิโลครับ
กิโลแล้วถูกนะ
กิโลแหละเฮ้ยไม่ใส่เยอะเพะ เจอแต่พี่ไปถ่ายสาวๆที่ไหนอีกแล้ว
ไม่มี เมื่อวานมัวแต่ไปลงเครื่องเสียงครับโรงงาน <coughs> เมื่อวานคนดังมาไม่ได้อยู่กับเขาเลย
อืม
จะมาตอนกี่โมง
มาตอนตอนผมกำลังจะกินข้าวเลย
เที่ยงอะ
ครับ บ่ายแล้ว
บอก มาก็ไม่ทัน เปิดเครื่องเสียงเสร็จก็บ่ายสามโมง เกือบสี่โมงแล้ว
กำลังจะชันเลย
นะ
ครับ
มาคนเดียวบ่
มากับเมียแก
มากับเมียแก เสียดมครับเสียดม
บอกพี่พี่คิดว่าจะได้ลูกเลิกแล้วเห็นขับมาแล้ว
เอา ไม่ได้เอามาให้บ่
ยังยังพี่เองทำเดี๋ยวงวด้หน้าเดี๋ยวพี่แกเอามาให้
โอ กำเวียนเลย จะขายให้ตัวเท่าไหร่
ไม่รู้พี่แกบอกเอามาให้ งอหมดเลยไม่ใช่ของมันเนาะ แสดงของแกก็มีเยอะแล้วนะ
อืม
ตัวนี้ไม่ตรงอีก ต้องเคาะสักหน่อย
ตอกตอกตอก
อ่า
ตรงยัง
ครับบ่ายแล้ว
<laughs> ตรงแล้วกินข้าว
ผมกำลังจะนอนหลับเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้นะ
ครับครับนะ
<laughs> เอาเครื่องเสียงมาเปิดฟังน้อย
นี่มาเอามีดนี่ผมจัดการให้เรียบร้อยแล้ว คมนะมีด
นะ
ตัดจิ้งจิ้งนุ่นคมไม่คมมาต้นมะละกอผมเกลี้ยงเลย
โอ้ ไม่กล้าอยู่ไกลหรอก <laughs>
เมียผมด่าจน <laughs> งกร้อนอะไรมาไปตัดต้นมะละกอกำลังออกผลอยู่
อ๋อนี่ลงลงลงมีดใช่ไหม
ลองมีด
โอ้โห
เบิร์จับกระมวลแล้วเครื่องเสียง
โอ้สนอมเลยฮะ เคยร้องคาราโอเกะนอนลังทะ เอ้คุยสดับเตะลัง ประกอบแท่นปั๊มครับเดี๋ยวจะยกใส่
ใช่
วันนี้แหละ
ถ่ายท้องเลย
นี่ โอโมไปเจียเลยไปช่วยลือพัง
นี่มองแล้วเราเราเวลี่เลย
<laughs>
อากาศร้อนร้อน
วันนี้แดดออกครับเมื่อเย็นฝนตก
ฝนตกน้ำท่วม
ที่นี่เหมือนกับฝนตกแรงเลย
แรงครับ
คลั่งเกินเตอ
อืม บ้านพี่โปรยๆครับ
แล้วยังไม่โตมะน้ำ
ครับเรือข้างล่างนะ
หนักนะนี่ ยกคนเดียวนี่เอวแทบหักครับ
ล็อก
นี่
วันนั้นผมยกคนเดียวหนักจน
บอก บอกว่าให้ทำไอ้ที่ยกน่ะนะไม่ทำสักทีหรอก
ไม่ทันได้ว่างเลย
อืมเดี๋ยว เอฟ ซี เดี๋ยวเฮียแกนั่งมองเอ้ยไหนของเฮียอยู่ไหนแล้วเนี่ยส่งไปให้ทำอะไรเลย ก็บอกไฮดรอลิก ไม่งั้นก็ขายต่อให้พี่มา เดี๋ยวผมผมจะซื้อไปทำรถดำครับ
จาง มันใช่จางจริงเลย
ทำกระบะดำอ่ะ
บัตรดับ
เออ ได้เนาะ ก็ใช้ตัวนี้แหละเนาะ
ครับ แต่ตัวนี้เลย มีดหน้าผมเจียให้คมเลย ต้องตัดต้นนั้นนี่ขาดเลยคันเดียวเลยฟืดขาดเปิดเลย ตรงใบตรงทางไปเลยน่ะนะ
ดังมาก
ลมมันจะล้มนะพี่เนาะ
อืม โอ้ของของสิอุเขาอัดแล้วเด็ก
อัดได้อัดแล้ว
เออเห็นแกเห็นแกลง
เป็นไงบ้างเขียนไหม
YouTube แล้ว
อู้เสียดาย
ท่านรัก
ไม่ไปดู
สิอุสิอุไม่ได้ไปดู
ว่าจะทัน ไปเป็นไรดิ้ง
แล้วสบายเลยเหรอเลย
บ้านอักราเจ้าโคตรคนกละ ไม่หมดเดินเหตุยังเลย ใส่กลายลวดได้
อืม
เก็บแบบที่ไหนที่นานะ
ครับ
นาปรัง
นั่นแหละ
ไปเกี่ยวนะแถวนั้น
เกี่ยวแล้วนาปรัง เฮ้ยแถวบ้านดำใช่ เพิ่มเลยบ่นาปรัง แต่บ้านจอมอ่ะ
ไปเมื่อวานเพิ่งได้แตกแล้ว
เพิ่งแตกแล้วนะ
ครับ
อู้
เริ่มออกรวง
เริ่มออกรวงแล้ว
จะทันบ่
ฐานต้องให้ทัน
เฮ้
ตรง
ยไม่ได้เลยนะต้องทันนะ
ตกไม่ทัน
แล้วเราปากอีกเนาะ
เนื้อปากอีก
ปาก
ปาก
ปากอีกประมาณสองอาทิตย์เนาะ
ปากชุดใหญ่ด้วย
ปากต้องเดือนหนึ่ง
ผ่านบอนี่นะ ออกรวงแล้วอีกกี่วันนี่ก็ได้เกี่ยวแล้ว
นับไปแปดสิบวัน
แปดสิบวันสองเดือน โอ้
เอ๊ะ
สองเดือนกว่าเลยเนาะ โอ้ <laughs> แปดสิบวันโอ้สองเดือนกว่าเลยเนาะ
สองกว่า
อืม
เกือบสามคน
โอ้ทันอยู่ทั้งนั้น
เสร็จแต่เดือนนี้แหละ
ประมาณเดือนไหนเขาเกี่ยวนาปรังนี่ อันนี้เดือนอะไรกุมภา
เดือนมีนา
ก็เดือนเกี่ยวอีเดือนมีนาก็อีก
เดือนหน้า
เดือนหน้าเอง
เมษาเนี่ยเกือบเกือบปลายเดือน
ไปเดือนเมษา
ปลายเดือนมีนา เพราะตอนผมไปเกี่ยวปีนั้น
อ๋อเคยเกี่ยวแล้วบ่
ผมไปเล่น เล่นสงกรานต์ก็เล่นเดือน ไปเกี่ยวข้าวเล่นสงกรานต์ด้วยใช่
อ๋อ
หลังเมษาเนาะ
แต่ส่วนมากไม่ไม่มีรถใหญ่เกี่ยวแล้ว
มีแต่ชีต้า
มีแต่ <laughs> มีแต่คูโบต้าครับ
ได้ดูพี่วีระแกไปหางานแถวไหนได้
นาปรัง
เห็นลูกน้องแกพูดให้ฟัง
แต่รถใหญ่ที่เขาไม่เกี่ยวเพราะว่ามันไม่ไม่คุ้มกับการล้างรถ
ไม่คุ้มกับราคา
ไม่ <laughs> คุ้มกับราคาไม่คุ้มกับการล้างรถ
ไม่แน่อาจจะได้ที่ดีๆก็ได้พี่แกหางานได้ดี
อืม เสร็จยัง
ครับนี่เรายกกลับก่อน
ยกกลับจังไหน
ยกให้อันนี้ลงพื้นลงบน บนไม้
หนึ่งสอง หนึ่ง
วางกันเลย นี่มือ ยกอีก อืมนี่แหละ แข็งแรง แต่ไม่รู้จะทนไหมเย้ ใส่แล้วพี่
หืม
ต่อไปไปแล้วครับ
ยกสายแล้ว
ยกสายเดี๋ยวผมโอ้ย
จัดพื้นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวดูก่อนดูเครื่องระบายอากาศก่อน เครื่องปรับอากาศและเครื่องระบายอากาศ นี่เครื่องปรับอากาศกางเกงผมยังไม่ได้เปลี่ยนนึกว่ากางเกงใหม่มาใส่อีกแล้วโดนได้ครับ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พี่อะพร้อมยัง
อืม
<laughs> ไป ทางนี้บอก หนึ่งสอง โอ้ใครแน่อยู่
โจรมันขโมยได้ไงนะ นี่เอาขึ้นเลย
หนึ่งสอง ขึ้นเรียบร้อยครับลูกพี่
พร้อมจะได้อัดแล้วอีกสามเดือนข้างหน้า ใช่ไหมพี่
นั่นแหละ
โอเคแล้วเหลือจะเอาน็อตมาใส่ครับ สามเดือนข้างหน้าดิ
ขึ้นเรียบร้อยครับ แท่น จวดจาด สายพานร่องนี้ป่ะ
ลองนี้
เอาร่องข้างในนี่
ครับ ใส่ได้บ่น็อต เจาะรูไปใส่ไม่ได้นี่สวยเลยนะ
<laughs> บุรีก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ชิมเบิ้งพี่น้อง
อืมแต่ว่าเจาะให้พ้นในนี่ปั๊มนะยังไม่ได้
โนทำไม ติด
ติด
กำวีน ใส่สามตัวแล้ว
ไม่เจาะขยับมานี่นะถ้าเจาะไปใต้นั้นยิ่งแต่ใส่ไม่ได้เลย
<laughs>
ได้แล้วสามตัวไป
นี่ครับใส่ไปก็ประมาณนี้ อ๋อ นี่ขยับหาได้เลยเนาะ
ครับเลื่อนได้
อืม เลื่อนหาศูนย์ได้อยู่ครับ
ครับ <laughs>
กินข้าวเช้ายัง
กินแล้วครับ
กินแล้ว
กินแล้ว กำลังกำลังนอนหลับเลย
เมื่อกี้นะ
ครับ
โอ้ พี่มาขัดจังหวะด้วยนี่
นอนดูไอ้อ่างเปา
<laughs>
เกียวกำลังซักเสื้อผ้าอ่างเปาอยู่
อืม
ผมก็ มันทำดึกบ้างอะไรบ้าง
นะ
ครับ นี่เมื่อคืนก็มัวแต่
ถ้าพี่ไม่มานี่ก็นอนต่อใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs>
<laughs> ได้นอนแล้ว นี่พวก พวกสายนี้ผมก็เชื่อมไปแล้ว จุกอย่างเงี้ยนะพี่
เสร็จแล้ว
เชื่อมมาได้ฝั่งนี้ก็เชื่อมฝั่งนี้ก็เชื่อมแล้ว
อืม
เหลือแค่ เราเอาสายมาต่อเอง
ครับ
ใช้ได้ มันเล่นี้มันรอยมันแตกนะ
อืม
เชื่อม
แต่ข้างในไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรมันเหมือนกับมันร้าวหรือเปล่าพี่ มันร้าวเฉยแล้วก็เชื่อมไป
ครับ
ก็ดีหน่อย <laughs> ยี่ทำไมนั่นแหละอันนี้
คนละเกลียววะ น็อตคนละอย่างนี่เนาะ
ผมไปดูนาปรังมาเมื่อวานไป ส่งเจ๊เขียวไปขายแตงโม
นะ
ไปขี่ขี่ดูโอ้เยอะอยู่
อ๋อ เยอะนะ เอารถไปเกี่ยวไป
อืม
มาเกี่ยวเข้าเกี่ยวไร่เท่าไหร่นาปรัง
อืมประมาณสี่ร้อยแล้วมั้งพี่
สี่ร้อย
ครับ
คุ้มไหมสี่ร้อยนี่
ผมว่ามันก็
ไร่หนึ่งอ่ะถ้าถ้าเฉลี่ยนะไร่หนึ่งหมดน้ำมันไปกี่ลิตร
เป็นบ้านเจ้าของก็พอจะไปได้นะพี่
อ๋อ แต่ยังว่าสู้มันสู้คูโบต้าไม่ได้หรอก
สี่ร้อยห้าร้อย ถ้าเราเกี่ยวเล่นๆน่ะไม่ได้ซีเรียสอะไรเราก็เช็คเช็ครถไปด้วยเกี่ยวไปด้วยมันไม่ค่อยเอาจริงเอาจังเหมือนนาปีมันก็พอจะไปได้ครับ
ได้อยู่ อืม เนาะ เนาะ
ครับ
ไปไปเกี่ยวไป
แต่บ้านเราไม่มีเนาะ
<laughs> ยังว่าแหละเขาก็เอารถเจ้าถิ่นแล้วเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันไม่เยอะเหมือนเอ่อนาปีครับนาปรัง นิดเดียวเกี่ยวไม่กี่วันก็เรียบร้อยสองวันแค่นั้นแหละ
เจ้าละนิดละหน่อยครับ
เจ้าละนิดเจ้าละหน่อย
เดี๋ยววัดสายพานก่อน
นี่ตั้งศูนย์บ่
ตั้งศูนย์
อ้ยะ
มันจะพอได้ป่ะ ได้ไหมดู ใกล้เคียงไหม อาจจะบิดนิดหน่อยเนาะ นี่ไง
นิดนิดหน่อย
นี่มันทันได้ขยับเลยนะเนี่ย
อืม
ผมขอดูหน่อย
อ่ะ แต่ตอนนี้หน้ามันจะเชิดหน่อยเนาะ
ครับ ตัวนี้แหละมันมันต่ำไง
ไม่งั้นก็กอลฝั่งนี้นี่กอลแหวนอะ กอลแหวนให้มัน
อืมอย่าให้มันเปนะ
อืม
แล้วก็ขยับเอา
อืมช่วงเนี้ย
ก็เราใส่มอเล่ผิดหรือเปล่า
เออมั้ง <laughs>
หาน็อตเข้าใส่ก่อนน็อตเนาะ
นอส นอส ต้องเก่งภาษาอังกฤษครับ นอส
ดูเข้ามาก็ยังอยู่นี่เลยนะ ปกติปกติปั๊มนี่เป็นปั๊มซ้าย
ปกติปั๊มนี้จะเป็นปั๊มซ้าย
ครับ ปั๊มซ้ายมันจะหมุนอย่างนี้
อ๋อ
หมุนอย่างนี้ แต่เรามาทำหมุนอีกฝั่งหนึ่ง
ทำหมุนขวา
ครับหมุนฝั่งนี้แล้วเราก็สลับตูดนี้ คนละอย่างกัน เราสลับ
ไหน
ตูดตรงนี้เอา
สลับยังไงอะ ประกับเอางี้บอก
ครับมันมีเฟืองข้างในอีกหลายอย่างอีกครับ
นะ
ให้ให้หมุนฝั่งนี้
อืม
หมุนฝั่งนี้เป็นดูด
อันนี้จะดูดใช่ไหม
ครับ
อืม แต่ก่อน
แต่อย่างนี้ตรงนี้มันเป่าออก
อ๋อ แต่ก่อนถ้าหมุนหมุนซ้ายมันจะดูด
นี่ ครับ
อ๋อ ตอนนี้เป็นหมุนขวาดูด
ครับ
อ๋อ
นี่มันก็ต้อง
โอ้
ไล่หาเอา
แน่นอนว่ะ
คนละอย่างนะ
เออ พี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ปั๊มซ้ายปั๊มขวาไม่ใช่จะเอามาใส่กันมุมมองก็ไม่ได้นะพี่
นะ
มันต้องเปลง
อ๋อ
ครับ
ยะ
มันจนจนว่าผมเนี่ยก็ใส่ชุดเดิมเลยของมัน
อืม
ครับ มันหมุนมาฝั่งนี้อยู่แล้วฝั่งนี้ก็เป็นปั๊มปั๊มซ้ายมันปั๊มขวาของเก่ามัน
ครับ ตัวนี้คือชุดที่มาจากรถเขาเลยไม่ได้แปลงใช่ไหม
ครับ นั่นแหละหมุนแบบเดิมก็ไม่ต้องมา
อืม
สลับเพราะตัวนี้นะ
ครับ
มันก็ ยังแปลงง่ายครับ
โอ้ แน่นอน แน่นอน
มาดูการใช้งานนี่ก็มันจะเป็นยังไงนี่
อืม
ครับว่า จะเป็นยังไงเนาะ
ต้อง รอสตาร์ทเครื่อง
ดูเคาะจักหน่อยก่อน อย่างด้วย น่าจะขนาดนี้หรือมั้ง มันไอ้นั่นมันก้มหน่อยนะ แต่มันก็ยังพอได้อยู่
อืม
กะว่าสายพานนี่มามันจะได้ไม่ต้องโดนอย่างนี้นะ
ครับ
ครับ
อันนั้นสายพานไปไหนนะโอมาหาตู้ใช่ไหม
มาหาคอ
มาหา มาหาชุด
จะดึงดึงมานี่แล้วก็ มาเป็นมะเล่ฝากตัวนี้ ชุดนี้ชุดนี้
อ๋อ
ให้มันเป็นฟรีได้แล้วก็ดึงขึ้นคอเลย
ครับ
เดี๋ยวพี่ดมก็ว่าแนะนำว่า ให้ใส่ ตะแกรงโรงสี
ตะแกรงลงสี
ครับ
มันดีกว่า
ตะแกรงโรงสี ไอ้ข้างบนนี้เราใส่ตะแกรงไอ้ รูนี่แหละแต่ชั้นสองนี่ให้ใส่ตะแกรงโรงสี
ครับ ไอตะแกรงสล็อตนะ
ครับ
ตะแกรงสล็อตใช่ไหม
ให้มันเม็ดข้าวมันลงได้
ที่เป็น อ่าที่เป็นรูสล็อตอ่ะ
ครับ
อ๋อ ก็ดีดิ มันไม่ค่อยมีเศษฟางเข้าเนาะ
แต่ดินนะมีแน่นอน
ดินนะ
ครับ ดินอาจจะมีแน่นอน
อืม ตะแกรงลงสี
ครับแล้วเกลียวเราไม่ต้องไปทำไกลด้วยให้มันร่อนร่อนมาเกลียวก็อยู่กับป๊อกป๊อกตรงนี้ก็ได้ไอ้มัน
อ่า อ่า
นี่นี่ก็ได้พี่เปิดฝาตรงนี้ได้แล้วก็เป็นเกลียวขึ้นอย่างนี้เลย
ครับ อืม
ให้มันโยกมาจึ๊ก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 นี่ก็ให้มันร่อนลงตรงนี้เลยจึ๊กจึ๊กจึ๊กตรงนี้เลยครับ
เนาะเออ สนำแต่ เข้าท่านะ
เกลียวไม่ต้องไปเอายาวก็ได้ใช่ไหมพี่
เออใช่ใช่
ครับ
เข้าท่าดิ
เนี่ยแกแกแกแนะนำไว้ใส่นั่นแหละแต่ผมก็เลยมาคิดแบบตรงนี้ได้พอืดีอย่างนี้
อ มเออ เนาะ
ครับ
แล้วพัดลมอ่ะ ต้องใช้อยู่
พัดลมก็ไม่ต้องเป่าก็ได้แกว่า
นะ
ครับ
อืม
นั่นแหละทำเศษให้มันลงไปอีกฝั่งหนึ่งเลยแล้วก็ฝั่งนี้ก็ของละ
ครับ อืม
ห่างๆไปเลย
โอ้แจ๋วแจ๋ว ก็รอถึงขั้นนั้นครับ ค่อยมา <laughs> ค่อยมาดูอีกทีนะ ตอนนี้ก็จะเป็นแผนครับ
นั่นแหละ ครับแต่ว่ามันก็คิดก็คิดได้มันก็ต้องดู
อืม ต้องดูตอนถึง
ว่ายังไงเฮ้ยเจ๊เขียว
อ๋อมาแล้วเจ๊เขียว เออ
มันสีให้ไม่ยอม
เออ มัดเปลให้ไม่ยอมมัดอีก <laughs> มาแล้วบนเลยครับ
นั่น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  เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มาได้หน่อยไป
<laughs> อืม มาแล้วบนเลยครับเจ๊เขียว
วางแผนกับพี่มงคลอยู่เมื่อกี้เนาะว่าจะถ่ายคลิปด้วย
อืมนั่นแหละ นั่นแหละ ให้มัดให้ไหมล่ะ จะมัดให้
เออเจ๊จ้า
อยู่ได้ในช่วยบนเลยเห็นไหม
แหม
ตัวมันตัวมัน
ยายยาเดี๋ยวมันโยนมันนี่แหละตรงทางของพ่อ
อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ยกปั๊มขึ้นเรียบร้อยครับผม ต่อไปก็สายันไปหาซื้อสายพานก่อน เจอกันคลิปต่อไปครับผม สบายดีพี่น้อง
อืม